สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เอริกเทนฮากกระตุ้นให้ลูกทีมระบายความโกรธและความหงุดหงิดที่แพ้เชลซีไปลงกับลิเวอร์พูลในเกมวันอาทิตย์นี้เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดก่อนศึกแดงเดือดเวอร์ชั่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะเริ่มต้นขึ้นโดยตัวของเขานั้นได้ออกมากระตุ้นให้ผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ในตอนนี้กำลังรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่ออกไปพ่ายให้กับเชลซีชนิดที่ถูกยิงสองประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ให้นำความโกรธความหงุดหงิด และความรู้สึกผิดหวังทุกสิ่งอย่างจากผลการแข่งขันในเกมนัดล่าสุดนี้ไประบาย ใส่ทีมคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์พร้อมมองว่าการเก็บสามคะแนนในบ้านของตัวเองนัดนี้คือสิ่ง ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการโดยเอริกเทนฮากได้กระตุ้นลูกทีมให้ฟื้นจากความผิดหวังจากผลการแข่งขันในเกมนัดล่าสุดให้ได้โดยเร็วที่สุด มันเป็นสัปดาห์ที่แย่สำหรับทีมของเราเราทำแต้มหล่นไปถึงห้าคะแนนทั้งทั้งที่เราน่าจะเก็บชัยชนะได้ทั้งสองเกมไม่ว่าจะเป็นเกมกับเบรนท์ฟอร์ดที่ถูกตีเสมอและอีกเกมพบกับเชลซีที่เราโดยยิงสองประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทั้งทั้งที่ไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ทีมของเรายังมีสกอร์ขึ้นนำทีมคู่แข่งอยู่เลยแน่นอนว่าเราทุกคนโกรธมากกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นผมได้กระตุ้นลูกทีมอย่างหนักว่าพวกคุณต้องกลับมามีอารมณ์เชิงบวก ให้ได้เราต้องใช้พลังงานและความโกรธทั้งหมดกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมาเป็นตัวกระตุ้นให้เราสามารถพลิกฟอร์มการเล่นกลับมาให้ได้อีกครั้งในเกมนัดถัดไปนั่นคือสิ่งที่เรากำลังจะทำการทำแต้มหล่นหายไปห้าแต้มนั้นมันคือบทเรียนราคาแพง แต่ต่อจากนี้ไปลูกทีมของผมคงจะไม่ประมาทแบบนั้นอีกแล้วเพราะบทลงโทษนั้นมันหนักหนาสาหัสจริงๆผมเชื่อว่าลูกทีมของผมนั้นจะกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่กระหาย ในชัยชนะและจะเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้อีกครั้งเหมือนกับที่เคยเอาชนะพวกเขาได้สี่ประตูต่อสามในเกม เอฟ เอ คัพเมื่อเดือนที่แล้ว ถ้าเราสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงที่ต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากในเกมนัดนี้ได้แล้วหลักก็ทีมของเรานั้นก็สามารถเอาชนะทีมไหนก็ได้ทั่วทั้งยุโรป ดังนั้นผลการแข่งขันในเกมวันอาทิตย์นี้จึงเป็นสิ่งสำคัญและผมก็เชื่อว่าลูกทีมของผมนั้นจะสามารถรวมพลังและเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลได้อีกครั้งในเกมนัดนี้โดยหลังจากนั้นทางด้านของเอริกเทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ปกป้องมากัสแรชฟอร์ดว่า ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีมากๆและการเจอกับลิเวอร์พูลในช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ตัวของเขานั้นจะแสดงความสามารถที่ดีที่สุดเอาออกมา ผมคิดว่าเกมกับลิเวอร์พูลนัดนี้คือแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ของมากัสแรชฟอร์ด เพราะเราทุกคนต่างรู้ดีว่าเขาต้องการประสบความสำเร็จร่วมกับทีมของเราเขาต้องการทำประตูและเขาก็เป็นนักเตะที่ต้องการคว้าแชมป์มากที่สุดคนหนึ่งในทีมของเราและทีมของเราก็ยังมีโอกาสในถ้วย เอฟ เอ คัพซึ่งผมเชื่อมั่นว่ามากัสแรชฟอร์ดจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ก่อนเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเขายิงไปสามประตูจากสามเกมและหนึ่งในนั้นคือการยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลแล้วทำไมเกมวันอาทิตย์นี้เขาถึงจะยิงลิเวอร์พูลไม่ได้อีกครั้งล่ะ เวอร์จิล ฟานไดยืนยันจะใช้ความเจ็บปวดจากการพ่ายแพ้ เอฟ เอ คัพทวงแค้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ในเกมพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้เวอร์จิล แวนดิกกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้โดยยืนยันว่าตัวของเขานั้นจะใช้ความเจ็บปวดจากการพ่ายแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ถึงสาม ในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อเดือนที่แล้วมาเติมเป็นพลังงานในการแก้แค้นทีมของพวกเขาให้ได้ในเกมสำคัญนัดนี้เพราะผลแพ้ชนะในเกมนัดนี้มา นอมีผลต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้โดยในตอนนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลกำลังได้รับข่าวดีมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีรายงานว่าอิบราฮิมาโคนาเต้และเคอร์ติสโจนส์สามารถกลับมาลงสนามได้แล้วในเกมนัดล่าสุดกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและในส่วนของดิโอโกโชตาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และอลิสันเบเกอร์ทางเจอร์เก้นคล็อปก็ยืนยันว่าจะมีบางคนพอร้อมสำหรับลงเล่นในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงสุดสัปดาห์นี้หรือช้าที่สุดก็จะเป็นในช่วงสัปดาห์หน้าเป็นอย่างน้อยโดยฟานไดได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับเว็บไซต์ทางการสโมสรล่าสุดโดยกล่าวว่าแน่นอนว่าความพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในศึก เอฟ เอ คัพนั้นมันเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังสำหรับตัวผม และมันเหมือนกับว่าเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดเมื่อวานนี้การพ่ายแพ้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาเสียเลย โดยเฉพาะการพ่ายแพ้ในเกมที่เราตั้งความหวังเอาไว้ มันทำให้ตัวผมนั้นเจ็บปวดมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวใช่เราทุกคนอยากไปเวมบลีย์ เราอยากไปเล่นในรอบรองชนะเลิศแต่เรากลับทำไม่ได้ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเสียใจผมและลูกทีมของผมสามารถยืนยันได้ว่า เราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีกว่านี้เราอยากเป็นผู้ชนะในเกมนัดหน้าและอยากแก้แค้นพวกเขาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนัดนั้นพวกเขาเล่นเกมได้ดีพวกเขามีแฟนบอลหนุนหลังการเสียประตูเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังและผมมีส่วนต้องรับผิดชอบเกมนัดนั้นเราควรทำมันได้ดีกว่านี้แน่นอนว่า เรามีบทเรียนราคาแพงมาแล้ว และเกมนัดนี้เราจะทำมันอย่างเต็มที่ยิ่งขึ้นกว่าเดิม เราจะไปที่นั่นในวันอาทิตย์เพื่อพลิกสถานการณ์และทำให้แน่ใจว่า เราได้สามแต้มจากเกมนัดนี้เราต้องการเอาชนะคู่แข่งให้ได้ทุกเกมไปจนจบฤดูกาลนั่นคือโฟกัสของลิเวอร์พูลในตอนนี้ตอนนี้เราทุกคนรู้แล้วว่าอีกแปดเกมต่อจากนี้จะส่งผลต่ออนาคตของพวกเรามากแค่ไหนทีมของเราอยู่ในช่วงที่ไม่สามารถเสียคะแนนได้แม้แต่คะแนนเดียว ดังนั้นเราจะต้องบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเก็บสามคะแนนจากเกมนัดนี้กลับออกมาให้ได้มันเป็นเกมที่เดิมพันสูงและผมเชื่อว่านักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้มีความสามารถที่จะเอาชนะทีมไหนก็ได้ ผมมั่นใจแบบนั้นคริสไวเดอร์สนับสนุนให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้พร้อมชี้ว่าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์คือจุดเปลี่ยนเกมนี้อย่างแท้จริงคริสไวเดอร์ผู้จัดการทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดออกโรงงอสนับสนุนให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังจากที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมของเขาไปได้สามประตูต่อหนึ่งและทำแต้มแซงหน้าทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับขึ้นมาเป็นทีมจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งพร้อมมองว่าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์คือคนที่สร้างความแตกต่างในเกมนัดนั้น นี้ได้อย่างแท้จริงโดยคริสไวเดอร์ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้หลังจบเกมนัดล่าสุดที่สนามแอนฟิลด์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยกล่าวว่าผมและลูกทีมรู้ตัวดีตั้งแต่แรกแล้วว่าการบุกมาเยือนสนามแอนฟิลด์นั้นเราไม่สามารถพึ่งพาโชคได้ เพราะใครๆต่างก็รู้กันดีว่าการบุกมาเยือนลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นเกมที่ยากมากๆและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆทีมของเราเริ่มต้นได้ดี แต่ก็ไม่วายที่จะเสียประตูแรกจากความผิดพลาดเฉพาะตัวบุคคล ซึ่งมันทำให้แผนเกมรับของทีมเรานั้นมีปัญหาขึ้นมาในทันที แต่ก็โชคดีที่เราได้ประตูตีเสมอ และกลับคืนสู่เกมอีกครั้งเรากลับมาเล่นได้ตามแผนที่วางเอาไว้อีกครั้งตอนนั้นผมคิดว่าทีมของเรามีโอกาสที่จะเก็บคะแนนได้จากเกมนัดนี้แต่ลิเวอร์พูลก็แสดงให้ทีมของเราได้เห็นแล้วว่าพวกเขาเป็นทีมที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆและการเข้าทำของพวกเขานั้น ทำให้เกมรับของเราต้องเหน็ดเหนื่อยกับการต่อสู้กับพวกเขาทีมของเราเล่นเกมรับได้ดี แต่จุดเปลี่ยนของเกมนัดนี้มาจากลูกยิงของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ที่ทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งได้อีกครั้ง มันเป็นลูกยิงที่หมดจดและทรงพลังเป็นอย่างมาก และเมื่อลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำทีมของเราก็พบกับความยากลำบากในทันทีพวกเขาบุกใส่ เราจนหมดเวลาทีมของเราทำได้แค่เล่นเกมตั้งรับให้ดีที่สุดประตูสามประตูต่อหนึ่งจากโคดี้กักโปทำให้ลิเวอร์พูลคลายความกดดันและพวกเขาก็ชนะทีมของเราไปได้ด้วยรูปเกมที่เหนือกว่าผมยอมรับว่าบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์นั้นน่าทึ่งมากๆพวกเขามีแฟนบอลหนุนหลังกว่า หกหมื่น คนในสนามผมยอมรับความพ่ายแพ้ในเกมนัดนี้และที่สำคัญลิเวอร์พูลก็มีความเหมาะสมทุกอย่างที่จะเป็นผู้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้ผมขออวยพรและสนับสนุนให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้พวกเขาเป็นทีมที่มีความเหมาะสมทุกประการ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ